ให้ตั้งหลักก่อน ฝันอยู่มื้อคืนนี่น่ะ แต่ว่ามันเป็นฝันมื้อ มื้อวันที่สามน่ะก็ฝัน
ค่ะ
แต่อันนั้นฝันเป็นปริศนาเนาะ ที่ปล่อยไปแล้วน่ะ
เอา
นั่งรถจ้านั่ง
เอามันเป็นโตล่ะแม่
บัดนี้มื้อคืนนี่ประมาณตีสี่ ตีสี่กว่ากว่านี่ล่ะ
ค่ะ ฝันค่อนสิแจ้งอีกแล้วตั่วหนิ
เคย แม่น ตีสี่กว่า
ค่ะ
บัดนี้พอดีฝัน ฝันน้อยน้อยก็เลยลุกขึ้นมา มันเป็นตัวเลขลอยองค์ลงมาแม่นบ่
โอ้ย
ลอยองค์ลงมาก็เรียงกัน
ลอยมาอีกแล้ว
แต่ว่ามันสิเป็นสามชุด
อืม
งวดนี้มันบ่น้อยโตคือซุเทื่อแหม แต่ที่จำที่เห็นได้ชัดชัดน่ะ คือเลขหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
หกหนึ่ง
จ้า
เจ็ดสาม หกสาม
ลอยมาสามตัวบ่
แม่นค่ะ
ลอยต่อก้นกันมาจั่งซี้บ่
ลอยเรียงแถวลงมาเป็นลายตั้งบ่แม่นลายนอน
อ๋อ ค่ะ
สิลอยมา
เห็นชัดเจนเลยบ่แม่นิ
ชัดคือเก่าแต่ว่า
แดงจึ่งครึ่ง
แม่น แต่ที่ชัดกว่าหมู่ก็สิเป็นหกหนึ่ง ขึ้น ขึ้นตัวแรก
อืม
สิเป็นหกหนึ่ง แล้วก็หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
แม่นิมั่นใจบ่จ้า
คือแต่เก่าก็ธรรมดาที่ฝันแบบนี้มันก็เคยเนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมามันก็มีแต่ฝันเป็นโต
คันเป็นโตมายามใดคือบ่พลาด
แม่น
ตัวใดก็แม่
หกหนึ่ง
จั่งซี้ล่ะ
หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
โอ้ มันเรียงกันแบบนี้บ่แม่
แม่น เรียงกันแบบนั้นล่ะ แต่มันสิชัดกว่าหมู่ก็คือหกหนึ่ง
แล้วบัดนี้กับอันที่แม่นิฝันรอบแรกนี่ เราเอามาเกี่ยวกันบ่แม่นิ รึจั่งใด
ชัดกว่าหมู่
มันก็มีเกี่ยวอยู่ เพราะว่า อั่น คืออายุของปู่นาคที่ผ่านมานั่น
ชัดกว่าหมู่หกหนึ่งแม่นบ่แม่
เออเนาะ
เพิ่นอายุ อั่น นั่น หกสิบ
ค่ะ
แต่ว่าเลาเกิดวันที่หนึ่งตุลา
อืม
แต่ว่าที่ปล่อยไปมันปล่อยหกศูนย์เนาะ
ค่ะ
หกศูนย์ แล้วก็ปู่อายตนะเลาตุยแล้วน่ะเป็นเก้าศูนย์
ค่ะ
คือกลับหัวในหั้นเลยน่ะ ในฝันน่ะ
ก็เป็นเลข ส่ำเลขตัวเดียวกันเนาะ
แม่น บัดนี้ อั่น ก็เลยว่ามันเป็นปริศนาให้เป็นปริศนาจั่งซี้ มัน ลูกหลานบางเทื่อก็ตีบ่ถูกแม่นบ่
อืม
ก็เลยว่า อั่น มื้อคืนนี้ก็เลยมาฝันช่วงตีสี่น่ะสิลุก
ให้เป็นโตเลยบัดนี้
บัดนี้เลยเป็นเลขสามคู่เรียงกันลงมา
เห็นเป็นโตเลยบ่ค่ะ
แม่น เป็นตัวคือเก่า
ลอยมา
ลอยมา
แดงจึ่งคึ่ง
แม่น
กระพริบกระพริบ
บ่พริบแหล้ว
แดงซื่อ
ลอ
<laughs> มา
ๆ
ย
แม่นิ แม่นิฝันแม่น
ชัดมาเลยน่ะ
เรียงลอยมาทีละโตหรือว่ามาเป็นคู่ค่ะ
มาหมดทั้งสามเลย แต่ว่ามันสิชัดคือหกหนึ่ง
ลอยเรียงแถวกัน
หกหนึ่งมันสิชัดกว่าหมู่ แล้วก็หกสาม เจ็ดสาม มันสิบ่ค่อยชัดปานใด
โอ้เรียงแถวลงมาเป็นคู่เป็นคู่
แม่นจ้า
หกหนึ่ง หกสาม
หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสามมื้อคืนเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
สดสดร้อนร้อน
หนาวสดสด
ตี
เลย
ร้อนร้อน
สี่ตี ลุกขึ้นมาตีสี่ห้าสิบสี่นาที
จำฮอดเวลาได้พร้อม
แม่น เบิ่งนาฬิกาพร้อมลุกมานั่งเบิ่ง
สะดุ้งกลางดึกตั่วซั้น
ลุกขึ้นมา คัน คันฝันช่วงนี้น่ะ ธรรมดาเลขที่ออกแต่ละงวดน่ะ คือฝันเวลาเดียวกันเลย
โอ้
ฝันแล้วก็คือลุกเลยนะ
แสดงว่าแม่น
งวดนี้แฮ่งสิแม่นคัก
แม่นเวลานี้ ที่จริงก็หมดคืนน่ะบ่ได้ฝันอิหยังน่ะ มาฝันช่วงเช้าเท่านั้น
โชว์เลยแม่
แม่แม่นี่มัก
คือเป็นลอยองค์ลงมาเลย
มักอันใดกับชุดแรกที่ฝัน หกศูนย์ เก้าศูนย์ เนาะ กับ หกเก้า นะ เห็น เห็นตอนนั้น
มัก มักที่สุดนี่คือเลขหกหนึ่ง
ชอบที่สุด
มักหกหนึ่ง
ที่มัก
หกหนึ่ง
แม่น
เอาเลขมายกให้แหน่
เพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็ ก็ปล่อยไปหกศูนย์เก้าศูนย์ แต่ว่าบ่ได้เอาหกหนึ่งใส่ ก็บอกว่าอายุเพิ่นน่ะเกิดวันที่หนึ่งตุลา
อันนั้นคือเราแปลจากความฝันแต่ว่าชุดนี้รอบนี้นี่คือเพิ่นให้เป็นโตเลย
หกศูนย์แม่น มาเป็นโตเลย แม่น
ตามที่คือแม่นิเคยฝันก็ได้เป็นโตทุกรอบ
แม่นจ้ะ
แสดงว่ารอบนี้นี่ชัดเจนที่สุดแล้วเนาะแม่นิ
อาอาจจะมีเลข
รอบนี้ชัด แต่ว่าสิที่ชัดกว่าหมู่สิเป็นหกหนึ่ง
อันนี้ชัดเจนเลย หกหนึ่งนี่ชัดกว่าหมู่
ตัวอยู่กลางนี่สิบ่ชัดปานใด
ค่ะ
บ่กลับหัวแม่นบ่หกแม่นิ
บ่
เราสิบ่กลับเก้าหนึ่งบ่
กลับ
แม่นบ่เอาจั่งซี้เลย
มันมันก็บ่แน่ เอาอยู่ เอฟ ซี เพิ่น บางเทื่อเลขแม่มันก็มีกลับหัวอยู่เดะ
จ้ะ แล้วแต่เอฟ
อือแม่น
ซี เด้อจ้ะ บัดสิเขียนให้อีกบัดสิว่าเต็มหน้ากระดาษอาญะอีกล่ะ
เราก็เอาตาม แม่น เราก็เอาตามความฝัน แต่ว่า อั่น ถ้าเขาเจ้า อั่น ผู้เพิ่นเล่นเป็นอยู่แล้วเพิ่นก็สิไปกลับหัวเอง
จ้ะ
อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจ
แม่นแล้วแต่
ของผู้เพิ่นลงทุน
แล้วตั้งแต่บุญวาสนาไผล่ะไป
ค่ะ แม่น
ที่ลอยมาสามตัวตัวสามชุดตัวใดก็แดงจึ่งคึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเห็นชัด
หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
หกหนึ่งหกสามเจ็ดสาม
แม่น
แดงจึ่งคึ่ง
หกหนึ่งน่ะมันสิชัดกว่าหมู่
อืม
แต่ว่าแดงนี่แดงหมดซุโต
แม่นค่ะ เพราะว่ามา มาเป็นคล้ายคล้ายกระดาษส่ำฝ่ามือคือเก่า แต่ว่าเป็นลายตั้งมาแบบนี้
เป็นลายตั้งมา
บ่แม่นลายนอน
แม่นิจำได้บ่
ลอยมาตรงหน้าจั่งซี้เลยบ่แม่นิ
ที่ อั่น <coughs> ว่า อั่น งวดฝันงวดก่อนน่ะ ว่าพระ เห็นพระเป็นแปดไปบอกนะ
อืม
มายื่นกระดาษให้สามเก้าแปด แต่ว่าบ่รู้ว่ามือพระบ่ โอ๊ย แปดเก้าแปด
ยืน
ตีเลย
ยืนยืนคุยกับพระ แต่ว่าหั้นข้างหนึ่งสิเป็นมือยื่นกระดาษมา
เนาะ จ้ะ
แต่ว่าเราก็บ่ได้ตีเป็นสามตัวเนาะ
พระเป็นแปดก็ว่าอยู่เดะ
แม่น
โอ๊ย ฝันแม่นคัก เอาสรุปงวดนี้
จั่งว่า งวดนี้สรุปก็ ฝันเป็นตัวนั่นแหละ
เอาอันนี้
ที่ชัด ๆ ก็คือ หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
คันแม่นถูกงวดนี้สิเป็นงวดที่เท่าใดแล้วแม่นิ
งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่แล้ว
แต่ฝันได้เป็นโตนี่
แต่ว่าบ่นับซุมขึ้นไปอีกเดะนี่เอ่อที่จำจำได้มานี่
ค่ะ เอาที่เราติดติดกันมานี่
แม่น
งวดที่สี่
สี่งวดติดแล้ว
แม่น
สี่งวดติด
ค่ะ
ที่บ่ได้ถ่ายทำน่ะ
อืม
แต่ไปถ่ายก็บ่ค่อยออกกล้องเนาะ
หนึ่งหกสามเจ็ดสาม
จ้ะ บัดนี้
ตอนแรกคือว่า
แม่นิ
จำเป็น
คันคันออกกล้องแล้วย้านเลขมันบ่เข้าแม่นบ่
ฝันแม่น
แต่เจ้าของก็บ่ค่อยซื้อ
ค่ะ
บัดนี้พอ พอออกกล้องนี่ คันเจ้าของฝันมาออกกล้องแล้วเจ้าของจะบ่ค่อยซื้อตัวที่ฝัน
เพราะว่าย้าน เอฟ ซี บ่ถูก
แม่น เจ้าของจะซื้อแต่ตัวข้างข้างกันน่ะ อือ บ่รู้ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงเนาะ เพราะว่าบางเทื่อ
แต่ว่าบอกงวดใดก็ถูกเดะล่ะ
ถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
<chuckles>
หกหนึ่งก็บ่ได้ซื้อเดะ
แต่ว่าเอฟ ซี ผู้เพิ่นตามเพิ่นก็สิถูกนำเนาะ
หกหนึ่งบ่ได้ซื้อ ที่ผ่านมาที่ให้หกหนึ่งบ่ได้ซื้อ แล้วก็ที่ผ่านมานี่
ค่ะ
สามเก้าแปด เก้าแปดก็บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าไปซื้อแปดเจ็ด
ได้ซ้ำ
ที่ซื้อ
ตัวให้ เอฟ ซี นี่บ่ซื้อ เพราะว่าย้าน
บ่ซื้อ
เอฟ ซี บ่ถูก
มันมันเป็นเลขที่ว่ามันดังหลาย เขาเจ้าเจ้ามืออยากอั้น
ค่ะ
ก็เลยบ่ค่อยซื้อ ก็เลยว่า เออ ให้ เอฟ ซี ถูกซะว่าซั้น
รอบนี้เดะคิดว่าสิซื้อบ่
มักอยู่เก้า หกหนึ่ง
หกหนึ่งนี่มักสุด
แม่น
มักตัวใดก็
หกหนึ่งจ้ะ
เลขมีจักคู่
ตัวเลขก็แม่
สามคู่
มีตัวใดแหน่
มีหกหนึ่ง หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
มักหกหนึ่ง
ชอบมาก
แม่นค่ะ
ชอบมาก
ๆ หกหนึ่ง
ก็สิว่า
ไปเนาะตัวเลขบัดนี้
ก็สิว่า เอ้า คือให้หลายตัวแท้ปล่อยมารอบหนึ่งแล้ว
ขอตัวเลขนะ
ก็สิว่านะ ก็ปล่อยไปก็จริง แต่ว่ารอบนั้นมันเป็นปริศนา
เอาช่วงท้ายคลิปแม่แม่นี่ช่วงท้ายคลิปขอยกให้เพิ่นเบิ่งอีกนะเพิ่นบอกว่าอยากเบิ่งอีกเด้อว่าซั่นเอายกตรงๆเด้อเอาพี่น้อง
อ๋อนั่นเป็นฝัน
เอฟ ซี แคปหน้าจอครับท้ายคลิปแล้วบาดนี้ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แคปเอาไว้พิจารณาเด้อครับเด้อ
ก็ลองเบิ่งเด้อจ้า
ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเพราะฉะนั้นให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
แม่นี้ก็บ่ได้ฮู้ครับ ครับทางช่องและทีมงานนี่ก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอนะครับก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่างวดก่อนถูกบ่
เอา ท้ายคลิปก็ให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านขอบคุณแม่
อืมเบิ่ง
ส
นี่ครับขอบคุณ
อืม
าธุ
ครับ
ถ่ายแล้ว
มันหมานเด้อจ้า
แค่นี้เอาไว้เล็กน้อยนะครับ
<chuckles>
ตัวมักตัวชอบตัวได้ก็ครับ
ถ่ายโลด
หกหนึ่ง
เทื่อได้ดัง
หกหนึ่ง มีหกหนึ่ง
งวดนี้เพิ่นมาเขียนให้ว่าซั่น
หกสามเจ็ดสามนะครับ
ชอบมาก
ชอบมากๆหกหนึ่ง
ๆ โอเค จัดหนักจัดเต็มพันคูณพัน
ถูกอยู่เก้าแปดถูกนำเพิ่น
แม่นิคน
เอา
นี่ล่ะ รัก
ฝันแม่น
ชัยภูมิ
โอเคแล้วครับขอบคุณครับ
ก็ วันนี้ก็มาเอานำเพิ่นอีกก็ว่าส่ำนี้
ทางนี้เพิ่นมาเขียนกีฬาเพิ่นถาม
ทั้งกินกีฬา
ล่ะบ่มีหยังหลาย หยัง <chuckles>